ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย M-Pass บัตรดูหนังสุดคุ้มดูได้ทุกเรื่องทุกวันทุกสาขาที่ Major Cineplex สมัครได้แล้วที่ Line @Major Group สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเซลลูลอยด์เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมนิทรานและคุณแคนอติรุธครับ
ครับ
แคนครับคุณผู้ชมครับ ขณะนี้เรายังคงถ่ายทำรายการของเราอยู่ที่โรงภาพยนตร์ OR O โถงมากเลยนะครับ
ครับ
กับโรงภาพยนตร์ One Ultra Screens
ครับ
ซึ่งโรงภาพยนตร์นี้เขาบอกว่าเวลาเรานั่งดูหนังเนี่ยเราจะได้รับประสบการณ์ที่ฝรั่งเขาเรียก immersive experience
อืม ครับ
เราตั้งอยู่ที่ชั้น 5 นะครับ ศูนย์การค้า Parade at One Bangkok และพิเศษไปกว่านั้น ถ้าเรานึกภาพเวลาเราบิน Business Class หรือว่า First Class เนี่ย
อืม ครับ
เขามีบริการแบบนี้ด้วย ภายใต้ชื่อโรงว่า Smooth as Silk Premier Cinema at One Ultra Screen
ครับ ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าบริการแบบอยู่บนเครื่องบินแล้วเบาะเนี่ยโอ้เอนนอนได้
<laughs> คือต้องบอกว่าความพิเศษอะโพดที่เห็นภาพคือเป็นยังไงบ้างแน่นอนครับเขาก็จะมีทั้งหมอนทั้งผ้าห่มนะฮะเพิ่มความสบายนะครับนอกจากเบาะที่สามารถปรับได้แล้ว ขนมเป็นเซตต่างๆมีให้กินด้วยที่สำคัญคือมี
โอ้โห
private lounge ให้โดยเฉพาะเลยนะครับ
ไอ้ยะพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าผู้ถือบัตรสมาชิก Royal Orchid Plus ทุกสถานะ และบัตรเครดิต Co-brand ทุกประเภท
รับสิทธิ์ใช้บริการได้ในราคา 1 แถม 1 ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ โดยในวันจันทร์ถึงวันพุธซื้อ 2 ที่นั่งเพียง 1,200 บาท จากปกติ 2,400 บาท และวันพฤหัสบดีถึงวันศุกร์นะครับ ซื้อบัตร 2 ที่นั่งเพียง 1,300 บาท จากราคาปกติ 2,600 บาท ใครที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ Facebook One Ultra Screen ครับ มาถึงช่วงแรกของเรานะครับ แน่นอนว่าข่าวสารต่างๆนะฮะในแวดวงภาพยนตร์จัดเต็มแน่นอนกับช่วงนี้
ใช่ครับ
Celluloid Beat ครับ
ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วค่ะว่า Crazy Rich Asians หรือชื่อไทยเหลี่ยมโบตันกำลังจะถูกนำมาพัฒนาเป็นซีรีส์ที่ฉายทาง Max โดยฉบับซีรีส์นี้ Adele Lim ผู้ร่วมเขียนบทในภาพยนตร์ที่ฉายเมื่อปี 2018 จะกลับเข้ามาเป็นผู้อำนวยการสร้าง พร้อมกับจอห์นเอ็มชูผู้กำกับฉบับภาพยนตร์ ด้วยข่าวคราวความคืบหน้านี้ก็สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆ ที่ตั้งหน้าตั้งตารอภาคต่อ แม้ว่าทางจอห์นเอ็มชูเคยให้สัมภาษณ์แล้วค่ะว่าเงื่อนไขในการทำภาคต่อฉบับภาพยนตร์ คือต้องออกมาดีเท่ากับภาคแรก และตัวเขาเองก็ไม่อยากจะรวมตัวนักแสดงจากชุดภาพยนตร์กลับมาแสดงในภาคต่อนอกจากว่ามันดีจริง ๆ แม้ว่ายังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าฉบับซีรีส์นี้จะดึงนักแสดงฉบับภาพยนตร์กลับมารับบทเดิมหรือไม่ แต่ที่แน่ๆ พล็อตของฉบับซีรีส์ก็ยังคงอ้างอิงจากนิยายขายดีของนักเขียนเควินควานไม่ว่าจะเป็น Crazy Rich Asians ที่ตีพิมพ์ในปี 2015 ต่อด้วย China Rich Girlfriend ที่ตีพิมพ์ในปี 2015 และ Rich People Problems ที่ตีพิมพ์ในปี 2017 โดยทางเควินควานเองนั้นจะนั่งเป็นผู้อำนวยการสร้างอีกด้วย Crazy Rich Asians ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่สร้างกระแสเกรียวกราวครั้งที่เข้าฉายเมื่อปี 2018 เพราะถือว่าเป็นภาพยนตร์จากสตูดิโอฮอลลีวูดเรื่องแรกในรอบหลายปีที่นำนักแสดงชาวเอเชีย ครบทีม ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องยากในวงการบันเทิงในสหรัฐอเมริกา โดยเป็นภาพยนตร์รอมคอมซินเดอเรลล่ายุคใหม่ที่เล่าเรื่องราวของศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยที่มีชื่อว่าเรเชลที่ตกลงบินไปร่วมงานแต่งงานของเพื่อนสนิทที่ประเทศสิงคโปร์พร้อมกับแฟนหนุ่มชาวสิงคโปร์ที่มีชื่อว่านิก และค้นพบว่าแฟนหนุ่มของเธอนั้นร่ำรวยมหาศาล ซึ่งแตกต่างจากไลฟ์สไตล์ที่นิกนั้นมีในนครนิวยอร์ก แถมยังต้องเผชิญกับแม่แฟนที่ห่วงลูกชาย และไม่เห็นด้วยกับภูมิหลังที่ต่ำต้อยของเธอ เรื่องนี้นอกจากจะสร้างชื่อเสียงให้กับผู้กำกับจอห์นเอ็มชูแล้วยังส่งให้เจ้าแม่หนังแอคชั่นอย่างมิเชลโยกลับมาเป็นกระแสอีกครั้ง แถมยังประสบความสำเร็จอย่างสูงในด้านของคำวิจารณ์และรายได้ โดยสามารถทำรายได้กว่า 238 ล้านเหรียญสหรัฐจากทุนสร้างเพียง 30 ล้านเหรียญสหรัฐ กลายเป็นภาพยนตร์แนวรอมคอมที่สร้างรายได้สูงที่สุดในยุคนั้น อีกทั้งยังได้รับคำชมเชยจากการแสดง บทภาพยนตร์และ Production Design อีกด้วยค่ะ
โอ้โห ต้องบอกเลยจัดแน่น
อืม
ข้อมูลข่าวสารแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นความรู้สำหรับคนรักหนัง ติดตามกับเราสองคนได้และทีมบกในช่วง Celluloid Beat ของรายการเซลลอยทุกสุดสัปดาห์ครับ
You're playing to be inexpendable?
Yeah. Wow! Every time I died, they just put
ผลงานจากพงจุนโฮ ผู้กำกับเรื่อง Parasite
filled with mostly bozos. And everyone asks, what's it feel like to die?
เขากำลังจะตายเพื่อช่วยมนุษยชา ติ
One mission after another.
มิกกี้ 17 6 มีนาคมนี้ในรูปแบบ IMAX Screen X 4DX MX 4D Sigma Cine Stadium และในโรงภาพยนตร์
Welcome to Minecraft.
3 เมษายนนี้
Full of danger.
สร้างสรรค์
Creativity is key to survival.
โลกของคุณ
They want me to fight the chicken?
Minecraft Movie 3 เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น